ป้าแต๋นถึงกับสตันนะครับทุกท่านหลังจากมี เอฟ ซี เข้าไปเชียร์ให้มีแฟนใหม่ <laughs> ว่าอย่างนั้น เออแล้วป้าแตนจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวค่อยไปฟังกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังจากที่ศาลชั้นต้นนะครับผมได้มีการพิพากษาลุงพลไปจำคุก ยี่สิบ ปีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พอผ่านมาหนึ่งปีเศษนะครับก็ได้มีการอุทธรณ์ นะครับ ลุงพลก็สู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ จนมีคำพิพากษาออกมาในวันที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับเพิ่มโทษให้กับลุงพลอีกหกปีเป็น ยี่สิบหก ปี นะครับก็พยายามที่จะประกันตัวนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับศาลฎีกาไม่อนุญาตให้ประกันตัวลุงพลก็เลยย้ายจากเรือนจำ มุกดาหารไปที่เรือนจำจังหวัดนครพนมนะครับเป็นเรือนจำที่ใหญ่ขึ้น นะครับซึ่งป้าแตนก็ได้มีการไป เยี่ยมลุงพล เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปถามสารทุกข์สุขดิบก็อยู่ดีสบายนะครับอ้วนพี นะครับผิวขาวผ่อง นะเออ ก็สุขภาพดีว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับทางป้าแตนเองก็ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี เป็นปกติในระหว่างที่ขับรถเดินทางแต่ว่าแต่ไม่ได้ขับนะนั่งนะครับผมมีคนขับรถให้ แล้วก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ครับทุกท่าน ไปคอมเมนต์บอกว่า ให้ป้าแตนมีแฟนใหม่ นะครับ ก็จังหวะนั้นกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ก็สตันนิดนึงครับผมอ่า ก็ ต่อเข้าให้ต่อกลับนะครับผม เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับอาหารหมาอาหารหมานี่แหละนะครับแล้วก็มีการบอกว่าอย่าเป็นห่วงแต่ป้าแตนเลยนะครับเป็นห่วงแฟนตัวเองดีกว่าว่ามีคนอื่นแล้วหรือยังว่าอย่างนั้น เอาเรื่องอยู่นะเออ นะเมื่อก่อนนะเมื่อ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 ยุคแรกนะป้าแตนก็ไม่ค่อยตอบแล้วนะอ่าพอมายุคกลางก็ เริ่ม เริ่มแบบเริ่มเชี่ยวชาญในสื่อโซเชียลนะครับก็เริ่มตอบโต้นะครับพอมาปัจจุบันนี้นะครับอย่าไปเล่นกับป้าแตนนะครับป้าแตนตอกหน้าหงายนะเออ ระบบอัตโนมัติอะรู้จักหรือเปล่าตอบเร็วอะปุ๊บปั๊บนะครับผมอ่า อ่าเดี๋ยวให้ไป ฟังเสียงบางช่วงบางตอนของป้าแตนแล้วกันนะครับ
อ่ะเลิกกับแฟนหรือยังครับวสันวะ โอเคเข้าไลฟ์สดอยู่ เออซื้ออาหารหมาอยู่ เดี๋ยวมีคนอยากกินอาหารหมาอยู่เมื่อกี้แวบๆเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> นี่ละ เออาจจะให้มีแฟนใหม่มาสันวะเออ ไม่ต้องแนะนำคนอื่นล็อกเรื่องแฟนใหม่น่ะ ให้แนะนำตัวเองนั่นแหละ ระวังแฟนตัวเองจะมีแฟนใหม่ไม่รู้ตัวนะ มัวแต่แนะนำเราให้มีแฟนใหม่ให้มีแฟนใหม่น่ะ หันไปหาแฟนตัวเองบ้าง ไม่ใช่ป่านนี้เขาอยู่กับแฟนใหม่หรอ เออ จบเจือได้จบเจือ อย่ามัวแต่ห่วงแฟนใหม่ป้านะ เออห่วงแฟนตัวเองจะมีใหม่อ่ะมาก อันเนี้ยดีกว่า ตาดีเห็นว่าเปล่าสั่งตาป้าไว <laughs> สมัครตาไว <laughs> ใช่ไหมอะไรมันวะเออพอดีเห็นเออฝากฝากเนี่ยนะ ฝากถึงคนที่บอกให้ป้ามีแฟนใหม่แฟนใหม่เนี่ยอย่ามัวแต่ห่วงแฟนใหม่ป้านะ กลับไปดูแฟนเก่าแฟนตัวเองแหละจะเก่าจะใหม่แฟนปัจจุบันเนี่ยนะ ไม่ใช่ป่านนี้เขานอนอยู่กับแฟนใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่าอย่าห่วงเรื่องชาวบ้านไร เบิ่งเรื่องเจ้าของนำ โอเคตามนี้นะสำหรับคนเสนอให้ป้ามีแฟนใหม่น่ะ อ่า เข้าใจตรงกันเด้อ ก็บอกให้นะ แมนบอกว่าความจริง <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอีเลียอีหลอ อะไรนะเขาบอกเอียงเกาะ หน้าเอ่อหน้ายิ้มอกตมหรือเปล่าหน้ายิ้มอกตมหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยเขาจะพูดกันไงเขาจะพูดกัน โอเควันที่เราแบบว่าไม่สบายใจมันก็มีบ้างแต่ถ้าวันวันที่เราสบายใจเนี่ยอย่าเข้ามานะ ฟัดเรียบเลยนะ
เป็นไงครับผมฟังดูแล้วเห็นไง รู้เรื่องนะครับอย่าไปเชียร์อย่าไปเม้นอีกนะครับ นะบอกว่ายังไงนะป้าแตนบอกว่า ไปอยู่แฟนตัวเองอ่ะตอนนี้ไปมีเขามีแฟนใหม่หรือยังหรือเขาไปอยู่กับคนใหม่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะก็ย่อกลับนะครับย้อนกลับนะครับเออแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมก็มีคนเข้าไปเม้นอีกเหมือนเดิมครับผมว่า ในทำนองว่าเอ้ยมีความสุขจังเลย ทำไมมีความสุขทั้งๆที่ผัวก็ติดคุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า ก็ ป้าแตนแกก็ตอบในลักษณะที่ว่า คือจะให้แต่ทุกข์มันก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องสู้กันต่อไปว่าอย่างนั้น ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมเออทุกคนก็ต้องสู้นะครับต้องทำมาหากิน นะ แม้ความหวังมันจะลิบหลี่นะครับก็ต้องสู้ นะอันนี้ก็ผมก็พูดกลางๆนะจริงๆมันก็ทุกคนนะนะครับผม ถ้าเจอเหตุการณ์นี้ก็คงจะเข้าใจนะถ้าไม่เจอก็คงไม่เข้าใจ นะ เราก็ แอบดูนี่แหละนะครับทุกท่านคอยติดตามว่ามันจะมีประเด็นอะไรนะครับผมก็จะติดตามแค่ประเด็นที่มันมันก็ธรรมดาแหละมันมีดราม่ามันมีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ติดตามแต่ถ้าชีวิตทั่วๆไปเราก็ไม่ได้ไปติดตามนะ ติดตามแต่ประเด็นของลุงพลนี่แหละนะครับเออแล้วก็ ว่า จะได้ประกันตัวไหมอ่าป้าแตนไปเยี่ยมแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็อยากรู้นะ <laughs> ว่าเขาอยู่ยังไง <laughs> ก็แอบดูนะครับคงไม่ได้มีโอกาสไปดูเองนะไปไม่ได้ นะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมก็สังเกตเห็นนะว่าทางป้าแตนเองเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้มีความทุกข์เลยนะตั้งแต่วันตัดสินเลยนะเขาก็ยิ้มได้สบายตลอดเลย ขนาดช่วงที่รอประกันตัวนะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยหัวเราะ เป็นปกตินะครับอืมจนจนถึงเวลาค่ำนั่นแหละนะจนเขาส่งทาง ลุงพลยะไปที่เรือนจำนะครับช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที สี่สิบสี่ สี่สิบห้านาทีก็ออกจากศาลจังหวัดมุกดาหาร นะครับลุงพลก็ชูสองนิ้วให้ให้นักข่าวนะครับ นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวไปฟังว่าทางป้าแตนเขาตอบว่ายังไงนะครับสำหรับประเด็นนี้เออ ก็เห็นว่า เห็นเขามีความสุขไม่ได้หรือยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำตัวให้มีความสุขเพราะว่าคนที่ไปดูเขาจะได้แบบทุกข์คนที่แบบอยากเห็นเขามีเป็นทุกข์อ่ะเออ นะครับไม่อยากเห็นเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเห็นเขามีความสุข อ่าเขาก็จะทุกข์อะไรอย่างเงี้ยแกแกแกตอบประมาณนั้นเดี๋ยวไปไปฟังกันเลยแล้วกัน
ทำไมมีความสุขจังสามียังอยู่ในคุก เอางี้ นะ เอาอย่างนี้นะ ฟังนะคนเมื่อกี้ที่เม้นมาเมื่อกี้ ถ้าเรา ไม่ดำเนินชีวิตต่อไป นะถ้าอย่างคนเมื่อกี้ที่เขาเม้นเข้ามาเมื่อกี้นะ ถ้าชีวิตอยากอยู่กับที่ ก็ต้องมีความทุกข์ อย่าจะมีอย่ามีความสุขเลย แต่ถ้าชีวิตเราต้องเดินข้างหน้ามีพลังกำลังมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร energy energy นะทุกคน คนเรามันก็ต้องมีความสุขเข้าใจหรือเปล่า ไม่งั้นต้องมีพลังต่อสู้ได้ยังไง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเห็นมีความสุขแล้วก็จะเป็นจะตายกันอีกแล้วล่ะ คนเราต้องทำมาหากินเห็นไหมเนี่ย ต้องต้องกินแล้วก็ต้องพูดแข่งกับเสียงฝนเนี่ยมันขนาดไหนเนี่ยอืม แม่ ใครอยากนั่งอมทุกข์ทั้งวันก็อมไป ใครใครอยากนั่งอมทุกข์ทั้งวันก็อมไป คนเรามันต้องมีเวลาลุกขึ้นมา มีความสุขกับชีวิต ว่าแล้วว่าแล้วถ้าเวลาถ้าเวลาป้ามีความทุกข์เนี่ยคุณจะมีความสุขกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าจะมีความสุขเพื่อให้คุณมีความทุกข์จบเกม